สวัสดีเพื่อนๆชาว stepgeek นะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการรู้ก่อนซื้ออีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับรู้ก่อนซื้อมากันรัวๆเลยนะครับ เพราะว่ามีสมาร์ทโฟนเปิดใหม่ช่วงปลายปีค่อนข้างเยอะเลยนะครับ อย่าง MOTO Edge X สามสิบ นะครับที่รอบนี้นะครับมาเป็นตัวแรกของโลกนะครับกับชิปเซ็ต Snapdragon แปด Gen หนึ่ง มาดูกันนะครับว่านอกจากชิปเซ็ตแล้วนะครับจะมีอะไรเด็ดไปอีกนะครับถ้าทุกคนพร้อมที่จะไปดูกันแล้วนะครับ Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้วนะครับสำหรับสมาร์ทโฟนรุ่นแรกของโลกนะครับที่ได้ใช้ชิป Snapdragon แปด Gen หนึ่ง นะครับนั่นก็คือ MOTO Edge X สามสิบ นั่นเองนะครับจะเรียกว่า X สามสิบ หรือ X สามสิบ ก็ได้แล้วแต่เลยนะครับซึ่งรอบนี้นะครับก็จัดสเปคมาแบบจัดเต็มเลยนะครับสมกับคนที่รออยู่เลยมาดูสเปคเบื้องต้นกันบ้างดีกว่านะครับผมตัวเครื่องนะครับตัวนี้บางอยู่ที่ แปดจุดห้า มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ กรัมก็ไม่ได้หนักอะไรมากมายนะครับซึ่งรอบนี้นะครับให้หน้าจอมาอยู่ที่ หกจุดเจ็ด นิ้วก็ขนาดโอเคใช้ได้เลยนะครับความละเอียดอยู่ที่ Full เอช ดี Plus นะครับผมแสดงผลได้แบบ สิบ บิต รองรับการแสดงผลแบบ เอช ดี อาร์ เท็น Plus นะครับผมรองรับการแสดงผลแบบขอบเขตสีกว้างแบบ ดี ซี ไอ พี ทรี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Refresh Rate นะครับ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ Touch Sampling Rate อยู่ที่ ห้าร้อยเจ็ดสิบหก เฮิรตซ์ นะครับผมก็ โหดนะสูงพอสมควรเลยนะครับมีลำโพงคู่ให้นะครับรองรับระบบเสียงแบบ Dolby Atmos อีกด้วยนะครับซึ่งก็มีการใช้ชื่อเรียกของเขานะนั่นก็คือ Dolby Surround นั่นเองนะครับแน่นอนนะครับว่าตามข่าวลือเป๊ะๆเลยนะครับ เอส โอ ซี รอบนี้นะครับให้มาแบบสุดแรงนะครับตัวล่าสุดอย่าง Snapdragon แปด Gen หนึ่ง ประสิทธิภาพ ซี พี ยู นะครับสูงขึ้นกว่า Snapdragon แปดแปดแปด ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ประหยัดพลังงานลงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วน จี พี ยู ก็แรงขึ้นนะครับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ เอ ไอ ที่ฉลาดขึ้นถึง สี่ เท่าอีกด้วยนะครับ รอบนี้นะครับ Motorola Edge X สามสิบ นะครับ ได้คะแนนทดสอบจากทางแอป Benchmark อย่าง AnTuTu ไปอยู่ที่ หนึ่งล้านหกหมื่นหนึ่งพันสามร้อยหกสิบเอ็ด คะแนน โอ้โห จะเยอะไปไหนครับเนี่ย แต่ก็นั่นแหละครับ มันเป็นแค่คะแนนเนาะ เอามาให้ดูเฉยๆนะครับว่ามันแรง แรมเป็นแบบ แอล พี ดี ดี อาร์ ห้า นะครับ ความจุเริ่มต้นอยู่ที่ แปด กิก แล้วก็สูงสุดอยู่ที่ สิบสอง กิก โดยความจำหลักอย่างรอมนะครับ ก็ให้เริ่มต้นมาที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิก และสูงสุดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบหก กิก นั่นเองนะครับ มากันที่กล้องกันบ้างดีกว่านะครับ กล้องหลังรอบนี้นะครับให้มาถึง สาม ตัวก็ปกติณปัจจุบันนะครับ แต่มันเด็ดอยู่ตรงที่ว่ากล้องหลักและกล้อง Ultra Wide เขาให้ความละเอียดสูงถึง ห้าสิบ ล้านพิกเซล เท่ากันเลยทั้ง Ultra Wide แล้วก็กล้องหลักนะครับ ซึ่งตัวหลักนะครับใช้เซ็นเซอร์ของทาง OmniVision นะครับที่ขนาดใหญ่มากนะครับ หนึ่งส่วนหนึ่ งจุดห้าห้า นิ้ว ซึ่งก็มีขนาดใหญ่พอๆกับทาง Oppo Find เอ็กซ์ สาม Pro เลยทีเดียวนะครับ ที่ใช้ ไอ เอ็ม เอ็กซ์ เจ็ดหกหก นั่นเองนะครับ แต่อันนี้จะเป็น OmniVision โอ วี ห้าศูนย์ เอ นั่นเองนะครับ ค่า F อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ แล้วก็รองรับระบบกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส ด้วยนั่นเองนะครับ กล้องรองกันบ้างดีกว่า กล้อง Ultra Wide นะครับ กล้อง Ultra Wide ความละเอียดอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านพิกเซล เอฟ สองจุดสอง นะครับ ซึ่งก็มีมุมมองภาพกว้างอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด องศานั่นเองนะครับ เอ่อ อาจจะไม่ได้กว้างที่สุดในตลาดณตอนนี้นะครับ แต่เขาบอกว่าของเขาเนี่ย Ultra Wide นะ รองรับการถ่ายใกล้สูงสุดอยู่ที่ สองจุดห้า เซนติเมตร หรือพูดง่ายๆก็คือมันสามารถใช้เป็นเลนส์ macro ได้ด้วยนั่นเองนะครับ และกล้องตัวสุดท้ายนะครับก็คือเป็นกล้อง Depth Sensor นั่นเองนะครับ ที่เอาไว้วัดระยะลึกตื้นหนาบางในการถ่ายภาพหน้าชัดหลังเบลอนั่นเองนะครับ กล้องหน้าของรุ่นนี้นะครับจะเป็น สอง แบบนะครับ รุ่นแบบปกตินะ จะใช้เป็นแบบ Punch Hole นะครับ ซึ่งก็คือเป็นแบบเจาะรูตรงกลางหน้าจอนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงถึง หกสิบ ล้านพิกเซล เป็นกล้องที่มีความละเอียดสูงสุดในโลกณเวลานี้นั่นเองนะครับผม และตัวต่อมาก็คือเป็นแบบกล้องใต้หน้าจอนะครับ under display นะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นกล้องความละเอียด หกสิบ ล้าน เป็นกล้องตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ แต่จะเป็นแบบเอ่ออย่างที่บอกใต้หน้าจอก็คือจะไม่เห็นรูกล้องใดๆทั้งสิ้นนั่นเองนะครับ จะแสดงผลได้อย่างเรียบเนียนนั่นเองนะครับ มีแบตเตอรี่ความจุใหญ่นะครับอยู่ที่ ห้าพัน มิลลิแอมป์ก็เป็นมาตรฐานณปัจจุบันไปแล้วนะครับสำหรับเรือธงต่างๆของค่ายต่างๆนะครับ ต้องให้ความจุมาอยู่ที่ประมาณนี้เท่านั้นนะครับ รองรับการชาร์จไวอยู่ที่ หกสิบแปด วัตต์ ก็เยอะกว่าชาวบ้านเขาอยู่ที่ หนึ่ง วัตต์เนาะอ่าจริงๆอาจจะมีบางเจ้าที่ไป หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ ก็อันนั้นแล้วแต่เขาแล้วครับปล่อยเขาไป รองรับการชาร์จเร็วแบบนี้นะครับ สามารถชาร์จในเวลา สิบสาม นาทีนะครับ ได้ถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มาพร้อมระบบปฏิบัติการ Android สิบสอง นะครับ ครอบทับด้วย MIUI สามจุดศูนย์ นะครับ ที่มีการปรับแต่งมาอย่างดีนะครับ และก็มีความเข้ากันได้ของทาง Android สิบสอง ซึ่งหน้าตาจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับทาง Android สิบสอง อยู่พอสมควรนะครับ แต่จะไม่ใช่ Android Pure แบบ Android Stock อะไรขนาดนั้นนั่นเองนะครับ มาปิดท้ายกันด้วยราคากันบ้างดีกว่านะครับ หลายๆคนฟังถึงตอนนี้แล้วนะครับ ก็อยากจะรู้ราคานะครับว่าราคาเป็นยังไงบ้าง ต้องบอกเลยนะครับว่าราคานี้เด็ดมากๆเลยนะครับ มาดูกันตัวแรกเลยนะครับ ตัวเริ่มต้นความจุ แรม แปด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ ราคาอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อยเจ็ดสิบ บาท อืม ราคาเปิดตัวมาคุ้นๆกับอีกแบรนด์หนึ่งเนาะ อ่า แต่สเปคนี่โหดกว่ามากๆเลยนะครับ อ่ะ ตัวต่อมานะครับ MOTO Edge X สามสิบ ความจุ แรม แปด รอม สองร้อยห้าสิบหก กิก ราคาอยู่ที่ สามพั พันสามร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อย บาทถ้วนนะครับผม ก็เป็นราคาประมาณการนะครับ ไม่ใช่ราคาอย่างเป็นทางการนะครับ ไม่ใช่ราคาขายในไทยนะ เป็นราคาของทางประเทศจีนนั่นเองนะครับ มากันที่ตัวท็อปสุดกันบ้างดีกว่านะครับ อย่าง แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ที่ สามพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันเก้าร้อยหกสิบบาท
Wow.
นี่คือตัวท็อปสุดนะ หมื่นเก้า หมื่นเก้า เอง ใช้คำว่า หมื่นเก้า เองนะครับ สำหรับสเปคแบบนี้นะครับ ก็ อื้อหือ ถือว่าถูกมากๆเลยนะครับ อ่ะ แต่หลายคนก็คง เอ๊ะ ที่บอกไปเมื่อกี้เหมือนมีตัวหนึ่งนะ ที่ว่าเป็นรุ่นกล้องใต้หน้าจอ ใช่ไหม แล้วราคาล่ะ หรือว่าเขาไม่ขาย เปิดมาเฉยๆ มีราคาครับผม ความจุมีความจุเดียวนะครับ แรม สิบสอง รอม สองร้อยห้าสิบหก ราคาอยู่ที่ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า หยวน หรือประมาณอยู่ที่ สองหมื่นหนึ่งพันเจ็ดสิบ บาท นั่นเองนะครับ สองหมื่นหนึ่ง อื้อหือ ถ้าขายในไทยในราคานี้นะครับ ก็แน่นอนครับ Shut up and take my money นะฮะ หุบปากแล้วเอาเงินฉันไปซะนะครับผม ก็ อืม อาจจะหยาบนิดนึงนะครับ แต่ว่า เอ้ย มัน มันน่าสนใจมากๆเลยนะครับ สำหรับราคานี้นะครับที่ให้มานะครับ ก็จบกันไปแล้วนะครับ สำหรับรู้ก่อนซื้อในวันนี้นะครับ มารีแคปกันแบบสั้นๆนะครับ ว่าจะเข้าไทยไหมนะครับ สำหรับใครนะครับที่ฟังแล้วก็อยากจะคอมเมนต์อะไรนะครับ ว่ามันจะเข้าไทยไหม มาคิดเล่นๆกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเข้าไทยหรือเปล่า ผมก็อยากให้มันเข้าไทยอยู่นะ แล้วก็ราคาประมาณนี้ได้ไหมนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วนะครับ ราคาที่เปิดตัวในประเทศจีนจะต้องบวกขึ้นไปอีกประมาณ สองพัน บาทนะครับ โดยประมาณเนาะ ก็จะแพงกว่าในจีนอยู่นิดนึงนั่นเองนะครับ แต่ส่วนใหญ่แล้วก็บางทีก็ไม่เอามาด้วยซ้ำนะครับ ก็ไปเอาตัวโมเดลอื่นมา ก็ไม่เป็นไรนะครับ มารอรุ้นกันดีกว่านะครับ ว่ามันจะเข้าไทยหรือเปล่านั่นเองนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ รู้ก่อนซื้อแล้วก็ผมนะครับ ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ จะเป็นคลิปอะไรต่อไปนะครับ ก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ